สองคนยนต์ตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม หนึ่งคนตาแหลมคม เห็นดวงดาวอยู่พราวพราย สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์และพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม bantakiang Channel นะครับ วันนี้ก็มีพระองค์หนึ่งนะครับที่ทางผู้ใหญ่ให้มาดูนะครับ ซึ่งเป็นพระจากในสายตาผมนี่ อันนี้ผมยังไม่ทราบที่มานะครับ อย่างลึกซึ้งนะครับ ท่านก็บอกว่าให้ไปดูเอา ผมดูแล้วในลักษณะพุทธศิลป์เนี่ย เป็นคล้ายๆกับพระปิดตายันต์ยุ่งของสำนักวัดหนังนะครับ ซึ่งปกติแล้ววัดหนังที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดมากนะครับ อันนั้นจะพอเห็นทั่วๆไป แต่ที่พิเศษที่องค์นี้ที่มีนะครับ ก็คือว่าเนื้อของท่านเนี่ย เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เราจะเห็นไขขึ้นมาเนี่ยครับ เนี่ย ไขที่ขึ้นตามองค์พระเนี่ย รับประกันได้ว่าอย่างเงี้ยโรงงานเขาทำไม่ได้นะครับ ที่จะเกิดขึ้นเป็นเม็ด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 อย่างเงี้ย เกิดขึ้นเกิดจากความเก่าของอายุพระที่นะครับ ที่มีอายุถึงแล้วเนี่ย เขาก็จะดันจากเนื้อนะครับ จากเนื้อในขององค์พระขึ้นมาสู่ผิวนอกนะครับ ไม่ใช่ว่าเราโปะเอานะ ไม่ใช่ว่าโปะนะครับ ถ้าโปะจะไม่ใช่อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือดันจากผิวข้างในออกมาสู่ข้างนอก ซึ่งก็ให้ชมกัน ส่วนจะแท้หรือไม่แท้นะครับ อันนี้ก็ขอให้เป็นดุลพินิจของแต่ละท่านที่รับชม เพราะว่าพระทุกองค์นะครับที่เราเกิดไม่ทันเนี่ย ไม่มีใครมาการันตีได้หรอกครับว่าพระนี้แท้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครรับมาจากมือของท่านโดยตรง แต่เราก็ศึกษาจากการดูความเก่านะครับ ดูกระบวนการผลิตนะครับ โอเค พระยันต์ยุ่งอย่างที่เราทราบก็คือว่า อันนี้ต้องขอเท้าความก่อนนะครับ ยันต์ยุ่งเนี่ยเกิดจากที่เบื้องต้นเนี่ยพระหุ่นเทียนท่านเนี่ยจะหล่อทำทีละองค์นะครับ เป็นงาน handmade เบื้องต้นตัวนี้จะตรงๆขึ้นมาเป็นก้อนนะครับ จากนั้นผู้สร้างเนี่ยก็จะปั้นนะครับ ปั้นเป็นหุ่นเทียนขึ้นมา แล้วก็จะแปะแปะแปะนะครับ แปะเป็นเส้นคลึงเป็นเส้นแปะไปอย่างนี้นะครับ สานให้เป็นลายยันต์เป็นอย่างนี้ขึ้นมา ดังนั้นสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นก็คือลายเส้นของแต่ละเส้นเนี่ยจะเป็นเหมือนขนมจีนนะครับ จะต้องโค้งเว้าเข้าไปข้างในนะครับ โค้งเว้าให้เรานึกถึงขนมจีนเนาะ วางลงบนพื้นโต๊ะนั่นแหละครับ ลักษณะเดียวกัน ไม่ใช่ว่าแบนไปครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่อันนั้น อันนี้ลักษณะเหมือนแบบถูกสัมผัสกับผิวไปนิดนึง ความสวยงามและความปราณีตเนี่ย มันขึ้นกับแต่ละช่างแต่ละคน ที่ทำนะครับ ถ้าเกิดฝีมือไม่ดีเนี่ยก็ดูไม่จืดนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าปั้นยากแค่ไหน ท่านก็ลองไปเอาดินน้ำมันมาลองคลึงๆแล้วก็ทำเป็นลายยันอย่างนี้ลองดูนะครับ ผมรับรองว่า ท่านคงจะขำกับฝีมือตัวเองที่ว่าทำไปแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ โอเค เรามาดูเนื้อกันนะครับ ส่องกันว่าเป็นยังไง ก็ต้องขอเรียนก่อนนะครับว่า พระองค์นี้ผมไม่ได้บอกว่าแท้นะครับ หรือไม่แท้ ขอให้ท่านดูแล้วใช้ดุลพินิจของแต่ละท่านในการรับชมนะครับ หน้าที่ของผมก็คือทำให้ท่านเห็นนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ ผมจะขยายเนื้อให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ เนื้อท่านจะเก่านะครับ มีความเก่าที่ออกมาจากข้างใน มือผมสั่นนะครับ เพราะว่า ผมจับกล้องด้วยนะครับ แล้วก็จับพระ เวลาพูดไปทำให้มือเราสั่น แต่ผมก็จะพยายามที่สุดนะครับ แทบจะกั้นหายใจ เห็นไหมครับ ดูความลึกของซอก เนี่ย ไม่ใช่งานใหม่แน่นอนครับ ไม่ใช่งานใหม่ ถ้าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ถ้าเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจริงนะครับ อย่างนี้หายากก็คงจะราคา ก็จะหนักอยู่นะครับ หลักแสนขึ้นนะครับผม แต่สำหรับผมแล้ว อันนี้ผมเอามาให้ดูกันนะครับ เพื่อที่ ท่านที่กำลังศึกษาและสะสม จะได้ชมแล้วก็เอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจพิจารณาพระ ต่อไปนะครับ ท่านมองตัวนี้แล้วคิดว่าจะเป็นพระเก๊ไหมครับ เก๊ทำได้ไหมครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ผมถ่ายทำนอกสถานที่ บางทีอาจจะได้ยินเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ มีมอเตอร์ไซค์มีอะไรเข้ามาก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับผม นี่ครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเห็นไหมครับ ดูความเก่า ดูคราบไขที่ขึ้น เป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติจริงๆ มีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับผม โอเคนะครับผมยังไงก็ หวังประโยชน์สำหรับผู้ติดตามรับชมไม่มากก็น้อยนะครับผมขาดตกบกพร่องอย่างไรต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมาก สวัสดีครับ